แม่แม่ส่งน้ำพระแล้วก็ลงมาเอาน้ำก็ได้ค่ะ ขึ้นส่งน้ำพระก่อน ค่ะแม่มันจะมีน้ำลงส่งน้ำพระลงมาค่อยมาตักก็ได้นะคะ ค่ะลงมา ค่ะแม่ขึ้นด้านนู้นนะคะลงด้านนี้นะ ค่ะ แม่แม่ขึ้นเสร็จหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวตามด้วยเจ้าหน้าที่เรานะคะเจ้าหน้าที่เราขึ้นตามได้เลยนะคะ
อยู่ไปดีนอนมากบ่นี่ บอกไปทั่วเลยโซ่
ค่ะ
บอกไปพันไม้ ออกไปด้านพุ่นอ่ะ
ค่ะ ค่ะแม่แม่ลงมาแล้วเดี๋ยวนั่งที่ได้เลยนะคะ อ่าแม่คนแรกลงมาแล้วค่ะ
ยางยางคู่ยาง
ค่ะเจ้าหน้าที่เราขึ้นส่งน้ำพระได้เลยนะคะเจ้าหน้าที่นะคะ ขึ้นส่งน้ำพระได้เลยนะคะ
เอาผม
แม่ต่อแถวค่ะต่อแถวแม่อย่าลืมผู้ใหญ่นะเดี๋ยวไปลงเอาอะไรคะ อ๋อขอโทษ แม่แม่นั่งแม่นั่งก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้เดี๋ยวเดี๋ยวผู้บริหารจะไปลดผู้สูงอายุ ค่ะแม่แม่นั่งที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคณะผู้บริหารเราจะไปลดแม่แม่นะคะ ถอดถอดชุดนักเรียนแล้วนะคะตอนนี้เป็นแม่แม่แล้วนะคะตอนนี้เป็นแม่แม่แแล้วนะคะ ค่ะ เด็กๆเตรียมขัน เตรียมขันเดินตามผู้ใหญ่ ค่ะ ค่ะเจ้าหน้าที่เราเอาขันที่ยืมไปเอามาเดินตามผู้บริหารนะคะ ค่ะเจ้าหน้าที่เราถือขัน เตรียมค่ะ ค่ะ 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 เข้าแถวเรียงกันเลยนะคะ อ่า ใครนับหมดหมด ค่ะวันนี้นะคะเป็นปีนะคะขึ้นปีใหม่นะคะเอ้าเด็กๆคุณตาไปส่งน้ำพระลูก ไอ้นมสดดีมดาวอะไรนะเปลว ส่งน้ำพระลูกไปจะได้มารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ปีนี้นะคะเป็นปีที่ดีมากๆนะคะ สงกรานต์แล้วจะปีใหม่แล้วนะคะให้ลูกๆนะคะลูกๆหลานๆนะคะคณะผู้บริหารของอบตหนองหัวคูของเรานะคะได้รดน้ำดำหัวนะคะพวกแม่ๆนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลหนองหัวคูของเราทุกๆท่านนะคะ เราไม่เข้ามาติดต่อได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ ใครมีปัญหาเดือดร้อนอะไรก็มาติดต่อที่กองสวัสดิการที่น้องเล็กที่แจ๊คน้องนิ่มได้เลยนะคะหรือมีปัญหาส่วนใดๆก็มาติดต่อที่อบตได้นะคะเรามีเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานทุกฝ่ายนะคะพร้อมที่จะให้บริการแม่ๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
โอ้แต่ท่าข้างๆเนี่ยโบด อย่าไปย่างไป โอ้ยปวดท่าข้างๆเนี่ย
ทุกคนวัน นะคะจะชุ่มชื่นนะคะเย็นหัวใจนะคะ
ปุ้มปุ้ยเต้นโชว์หน่อย หันหน้ามาหน่อยอย่าหันหลังไหลเฮ้ย เอาให้มุนเลยให้มุนเลยเออโอ้ยรัวนะครับบัดนี้ปาดรัว รอแท้รอมา ล่างออกเร็วโหด น้ำ